สวัสดีครับพบกับรายการอาเต้เกมรีวิวนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีแก้แลคขั้นต้นนะฮะ เริ่มจาก การดาวน์โหลดไดรเวอร์การ์ดจอเวอร์ชันล่าสุดของคุณเลยนะครับ ของผมก็เป็น Nvidia นะครับ แนะนำของ Nvidia นะครับ ก็ไปที่ Google นะ แล้วก็พิมพ์ Nvidia เฮ้ย พิมพ์ผิด Nvidia Driver นะฮะ Nvidia Driver แล้วก็เข้าไป ที่อันแรกนะฮะ แล้วก็ ให้คุณไปที่เว็บ java.com เพื่อโหลด Java มาแล้วคลิก Free Java Download แล้วก็ดาวน์โหลดตรงนี้นะฮะ แล้วก็พอดาวน์โหลดติดตั้ง Java อะไรเสร็จก็มากดที่ Graphic Driver นะฮะ มากดแบบนี้ แล้วก็ถ้าเป็น Google Chrome ก็ได้แค่ตอนนี้ตรงนี้ฮะ มันก็เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาให้เองนะ พอเป็นช่องสี่เหลี่ยมแล้วมันให้กดรันนะ รอไว้แป๊บนึงนะ แต่ของผมเอามันไม่ขึ้นเว้ย เอาใหม่นะ จะว่าค้าง ออกมาแล้วนะ คลิกรันนะ คลิกรัน เอากำ อะไรวะ เอางง เกิดปัญหาเล็กน้อย เอาเป็นว่าถ้าคุณโหลดไดรเวอร์การ์ดจอรุ่นล่าสุดมาแล้ว ก็มาที่ตรงนี้นะ ที่หน้าเดสก์ท็อป คลิกขวา แล้วก็ Nvidia Control Panel นะ ไอตัวเขียวๆนี่นะ คลิกเข้าไปแล้วรอแป๊บหนึ่งนะฮะ มันก็ขึ้นหน้า Control Panel ของมันขึ้นมา ก็มาที่ อันแรกอะไรไม่รู้ฮะ Image Setting with Preview นะ ก็มาที่ Use My อะไร Preference อะไรเนี่ย ก็ ปกติมาคลิก มันอยู่ตรงนี้ ให้เรามาคลิกอันที่3แล้วมันจะอยู่แบบนี้นะ ให้มันปรับมาที่ Performance เนี่ย แล้วก็กด Apply ด้านล่างนะ รอไป แล้วก็ปิดไปได้เลยฮะ แล้วก็ สมมุติในเกมดูนะครับนี่ลองเข้าดู สมมุติสไนเปอร์